โอเคครับผมมาดู EP ที่2กัน เราก็ตื่นมาจากที่นอนเป็นที่เรียบร้อยละ อาหารเช้า งับ งับ โอเค สวย โอ้ย ไปสิครับ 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 ไปหาไม้กันสิครับ เอ้ย ผมลืมทำขวานมา เดี๋ยวผมไปทำขวานก่อน กลับไปทำขวานก่อนแป๊บนึง กลับไปทำขวานก่อน ไอ้น้อง พึบ เขาให้ ขวานทำยังไงวะ โอ้ได้แล้ว ขวาน นี่ไง เอาอันนี้เนี่ย เข้ามา โอ้ come on come on come on ดิ come on แล้วก็ อันนี้ โอเค ไป ตอนนี้เราก็ได้ขวานเป็นที่เรียบร้อย พร้อมตัดต้นไม้ โอเค ไปตัดต้นไม้กัน เข้าป่าตัดต้นไม้ What? เฮ้ย มีเหลาด้วยนี่หว่า เอาอันนี้ออกเหรอ เนี่ย เฮ้ย สวยว่ะ ได้ว่ะ ได้ว่ะ เหลาก่อน ได้ว่ะ ได้ว่ะ เหลาก่อน โอ้ my god เหลา เหลา พี่สายเหลา พี่สายเหลา สายเหลาอยู่แล้ว สายเหลาอยู่แล้ว โอ้ย ต้นไม้เพียบเลย ไปเอาต้นไม้ดีกว่า โอ้ แพะเขาให้ แพะเขาให้ เอามา ตัดต้นไม้ โอเค ไปเรื่อยๆครับผม โอเค การสร้างบ้านเราจะเป็นอันเสร็จสิ้น ถ้าเราได้ต้นไม้เยอะๆ และพี่จะสร้างบ้านให้อลังการงานหมี ไป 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 สวย ไป โอเค แบบนี้ มันต้องแบบนี้สิวิ สีวิ นั่นแหละ สวยครับ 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 ปึ๊ก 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 โอเค บ้านฉันที่รักรออยู่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตก ตก เอาดิ เอาดิ กลับบ้านละโฮรักรออยู่ บ้านอยู่ไหน ไม่อยู่ โอเค เตียงนอนพร้ำ เอายังไงดีบ้าน ได้ไม้มาแล้ว ทำอะไรได้มั่ง เฮ้ย ทำไม้หลายสีได้วะ เอาอันนี้ดีกว่า เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้เต็ม เอาให้หมด เฮ้ย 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 โอ้โห 40 60 64 64 อันวะ อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้ทำอะไรบ้าง เอานี้ก่อน อาริกาโต อาริกาโต แสดง อาริกาโตแปลว่าขอบคุณ ไป อาริกาโตแปลว่าขอบคุณ ปึ๊บมา ใช่ป่าวะ ใส่ได้ป่าวะ เฮ้ย ใส่ได้นี่ว่า ได้เว้ย มา วางก่อนแล้ว วางก่อนแล้ว พี่ไม่สนใจละ วางตรงนี้5อันเนาะ 1 2 3 4 5 โอเค ตรงนี้อีก5 ตรงนี้อีกเท่าไหร่ดี อันนี้3แล้วกัน 1 2 3 เพราะว่าอยู่คนเดียว เอ้ย 4 5 โอเค เอ้ย 5 นี่ 6 โอเค 6 ก็ 6 เพราะว่ามันไม่พอ สร้างบ้านคนเดียวไม่ต้องอะไรมากมาย นี่5ให้มันดูกว้างขึ้น โอเค เริ่มละ 1 2 3 เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ เอาเร็วเอาเร็วมีอะไรอีก มี โอเค พื้นหน้าบ้าน วางพื้นหน้าบ้านก่อน นี่วางพื้นหน้าบ้าน วางพื้นหน้าบ้าน แค่นี้เหรอมีอีกไหม โอเคพื้นหน้าบ้าน เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเป็นบ้านเล็กๆมาทำอะไรได้อีกวะ ดูดิทำบันไดได้เปล่า บันไดบันไดบันไดเฮ้ยได้บันไดว่ะทำบันไดได้ว่ะทุกคน ทำได้ป่ะไม่ทำได้ทุกคน ทำได้4 อัน ดูดิ บันไดอยู่ไหนบันไดอันไหน โผล่ออกมาบันไดโผล่ออกมาโอเคบันไดได้แล้วโผล่เฮ้ย มันไม่ใช่วางอย่างนี้ต้องวางอย่างนี้โอเค วางอย่างนี้ ปุ๊บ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 โอ้เฮ้ยบิด โอเค มันต้องใช้อะไรวะอันไหนวะอันไหนวะ โอเคอันนี้ก็ได้ เฉาะไปมา บันได วางหน้าบ้านเอ้ยได้แล้วได้บันไดแล้ว แพ้แพ้เอ้ยแรม แรม บอกได้คำเดียวบ้านพี่ แรม เฮ้ย หิวเนื้อ ดูดิมีเนื้อกินไหม กินเนื้อก่อน งอบแงบ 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 โอเคสวย โอเคได้บันไดแล้ว มีอะไรอีก เสาบ้าน หนึ่งสองสาม สามเสาพออยู่คนเดียว หนึ่งสองสามโอเคสามเสาพอ หนึ่ง สอง เอ้ย เสาหายเสาไม่มี หนึ่งสองสาม โอ้ my god โอเค ได้แล้วได้เร็วก็จะเร็วเว้ยครับ ผมว่าพื้น ผมว่าต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยพื้น โป๊ะเขาให้ โป๊ะ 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 มา เฮ้ย ได้แล้ว เริ่มเป็นตัวบ้านแล้วทุกคน เริ่มเป็นตัวบ้านแล้วว่ะ ดูดิ โอ้โห บ้านพี่ โป๊ะ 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 ได้ว่ะ ได้ว่ะ เฮ้ย มาว่ะ เข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับ ได้ว่ะ ได้ว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย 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 มาว่ะ มาเว้ย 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 ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย คนว่าได้ปะ คนว่าไม่ได้แต่ผมได้อะ ถ้าเกิดทุกคนว่าไม่ได้ ปั๊บ ปั๊บ ไม่มีบันไดปะ มันต้อง ว่าต้องยืน มันต้องเอาพื้นยืนขึ้นว่ะ เอ้า หมดแล้วเหรอ จะบอกนะว่าจะดึกอีกแล้ว ไม้หมดอีกแล้วเหรอ มีไม้อีกไหม อันนี้คืออะไรนะ อ๋อ ไม้นี่ เฮ้ย หลังคาเว้ย โป๊ะ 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 ว้าว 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 เฮ้ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเว้ย เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ ฝีมือในการสร้างบ้านของพี่ มันโหดจริงๆเลยใช่ไหมล่ะ ล่ะ โอ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ เฮ้ย ได้ปะ หัว ดูดิ ฝีมือจริงๆเลย สร้างมองหัว โอ้ย รูปลักษณ์ยังสวยนะทุกคน ดูดิ อะไรวะ ฮะ หมดเวลาอีกแล้วเหรอ โอ้ my god อันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โชคดี บ๊ายบายครับ See you again ครับผม